ดีครับ ดี ไอ วาย อะไรนักสร้างนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดสงกรานต์นะครับ ก็ไม่มีใครมาทำงานนะครับ แต่ว่ามีลูกค้าบางท่านนะครับ ถามเข้ามาว่าออโต้เนี่ยกับตัวโรโซ่นะครับ มันติดตั้งความยากความง่ายเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโรโซ่เป็นเวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยโรโซ่มันจะมีสวิงอาร์มสองข้างนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการติดตั้งเนี่ยมีสวิงอาร์มคู่แล้วก็มีโช้คคู่อยู่แล้วเนี่ย มันก็ติดตั้งไม่ยากครับ ก็สามารถเชื่อมชนสวิงอาร์มเดิมได้เลยนะครับอ่าก็จะประมาณนี้ แต่พอมาเป็นออโต้นะครับออโต้เนี่ยเดิมนะครับ มันเป็นโช้คข้างเดียวนะครับ พอมันเป็นโช้คข้างเดียวเสร็จปุ๊บข้างเนี้ยมันไม่มีสวิงอาร์มด้วยนะครับ อันนี้เราสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้ ถ้ามันเป็นฟีโน่เนี่ยก็คือแบบเราจบแล้วนะครับ เราใช้เครื่องตัดเลเซอร์แบบนู้นในการตัดนะครับ เพราะฉะนั้น การออกแบบในส่วนนี้เราก็ออกแบบแค่ทีเดียวนะครับ มันก็จะยากในช่วงแรก หลังจากที่เราติดตั้งสวิงอาร์มด้านขวานะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะมีโช้คนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งต้นนะครับอ่าตัวนี้ก็จะความยากก็เริ่มเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็ต้องถอดดุมล้อออกมานะครับ เพื่อแปลงเป็นหน้าแปลนสเตอร์นะครับ อ่าก็จะแปลงเป็นสเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็คล้องโซ่วนกลับมานะครับ ส่วนความยากต่อมานะครับ ก็คือการจุดหา อ่าการหาจุดเชื่อมยึดน็อตอะไรต่างๆนะครับ ก็จะหายากครับ ตัวเนี้ยใช้วิธีการ ยึดกับหูโช้คเดิมนะครับ แล้วก็ไปลากยาวไปด้านหน้านะครับ แล้วก็มี หูบูทนะครับ อ่าหรือว่าตัวตัวยันเนี่ยอ่าเพิ่มขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้สองข้างเนี่ยมันขนาดเท่ากันพอดีเลยนะครับ และด้านในเนี่ยมันก็จะมีบูทยันไว้อยู่นะครับ อ่าด้านในก็จะมีบูทยันยันไว้นะครับ นี่ มันก็ทำให้สองข้างเนี่ย อ่าสองข้างของตัวเนี้ยก็คือเท่ากัน แล้วก็จะมีข้างนี้ก็คือขนานกันนะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นความยากนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ด้านนี้มันจะไม่มีตัวเชื่อมโยงอะไรต่างๆเลยนะครับ เพื่อที่จะโยงไปฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าจับจุดจับยึดเนี่ยมันจะลากจากด้านบนเนี่ยเข้ามานะครับ พอมาเสร็จปุ๊บ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างเนี่ยสังเกตจะมีน็อตอยู่นะครับ ไอ้ตัวน็อตเนี่ยมันจะเป็นการยึดด้านในครับ อ่าด้านในแบบนู้นนะครับ แล้วก็จะยึดอ่าตัว เขาเรียกตัวแข้งนะครับอ่าตัวแข้งยึดตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ยึดยึดอ่าด้านซ้ายนะครับ แล้วตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ เป็นคล้ายๆกับกันโคลงนะครับ คล้ายๆหลักการคล้ายกับรถยนต์นะครับ ซึ่งกันโคลงเนี่ยมันก็จะทำให้จับยึดในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยมันเชื่อมโยงกันถึงกันนะครับ เป็นการกระจายแรงนะครับ นี่ ก็จะมีบูชด้านใน แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวลากเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่มายึดกับตัวด้านในตัวนี้ แล้วก็ยึดด้านล่างเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เชื่อม อ่าจุดตัวนี้ก็จะเป็นจุดจับยึดนะครับ อ่ามันจะเชื่อมโยงกันถึงหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะกระจายน้ำหนักมาฝั่งนี้นะครับ ตัวนู้นก็จะกระจายน้ำหนักมาฝั่งนี้นะครับ เมื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมันรับโหลดมากนะครับ มันก็จะกระจายแรงนะครับ จากบูทนะครับ ถ่ายทอดไปนะครับ ไปไปกระจายในส่วนต่างๆนะครับ ก็จะทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ พอเราใส่โช้คคู่นะครับ อ่าก็จะเป็นเหมือนฟีโน่คันสีม่วงคันนี้นะครับ นี่เราใส่โช้คคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็คือประเด็นหลักนะครับ ที่ผมหาข้อมูลแล้วไม่มีใครทำไม่มีใครทำเพลาอิสระที่มันเป็นฟีโน่หรือว่าเป็นรถออโต้นะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ทีนี้เวลาการติดตั้งเนี่ยก็จะยุ่งยากตามไปด้วย แต่ในส่วนของฟีโน่เนี่ยเราตัดแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลย ถ้าเป็นฟีโน่เนี่ยก็เลยจะติดตั้งง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นนะครับ ก็ อาจจะต้องยอมยกรถมานะครับ แล้วก็ให้ผมแกะแบบนะครับ เดี๋ยวคิดราคาพิเศษนะครับ ถ้าเป็นรถรถอ่าคันแรกนะครับ เป็นรถรุ่นแปลกๆเนี่ยแต่เป็นคันแรกเนี่ยมีราคาพิเศษให้แน่นอนครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ